เป็นกลุ่มเลย
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
โอ้เยอะมาก ข้างในมีอีก
โอ
อื้ มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
สะอ้อน คุณแม่พี่น้อง น้องอิ๋วมือสั่นเจอแบบนี้กับมือไม่สั่นจ้าดอกงามคัก มันลายบ่ปานใดแต่ดอกงามคักป๊าด
อืม อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ
ป๊าด ขาสะออนคัก โอ้โห อ้วนมาก สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้ามือนี้พาพ่อพี่น้องมา หมายลับเห็ดผึ้งขม
อ่า
พ่อพี่น้องน้องอิ๋วว่าบ่เคยมาเก็บเลยด้วยจ้าหมายนี่หมายลับเด้
อ่า
อนี่
จุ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 ไว้บ่
อัน เห็ดผึ้งขมออกจ้าพ่อพี่น้องเต็มเลยผู้ข้างหลัง
ไปครับให้น้องอีพาไปเบิ้งนี่
นี่พี่ฟิล์ม เยอะมากดีใจมากๆเลยเป็นครั้งแรกที่น้องอิ๋วได้เก็บเห็ดผึ้งขมนะจ๊ะแต่การนี้เป็นหมายลับของเฮาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
นี่จ้า
ครับ
ดูข้างใน นี่จ้ะน้องอิ๋วได้เก็บเห็ดผึ้งขมแล้วเด้อนี่ พ่อแม่พี่น้องจ้าโชคดีปักคักจ้ะทางน้องอิ๋วฝนตก เห็ดผึ้งขมก็เลยออกเนาะ
ครับ เออเป็นกลุ่มเลย
เห็ดผึ้ง ป๊าดอันนี้เป็นกลุ่มเลย เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดผึ้งยูคานะจ้า นี่มาฮอดกับเจอกลุ่มนี้เลยยังไม่ได้เปิดทั่วเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ถ้าเปิดทั่วบ่รู้ว่าน้อยหลายปานใด รู้แต่ว่าได้เก็บแล้วนี่สวยมาก ไปเปิดอีกเปิดอีกมันอยู่ใต้ใบไม้จ้ะ หนึ่งดอก เจอเพิ่มอีกแล้วจ้าสองดอก อีกสองดอกจ้ะ โอ้พี่ฟิล์มทำปุ๊ ดอกหนึ่งนะเนี่ย เมื่อกี้สองดอกอยู่ไหนโอ้ยนี่
เอ๊ะอยู่ใกล้ๆลืมลืม
โอ้โห
<laughs>
ขาบักไง สองดอก เก็บอยู่บนเนิน นี่ดอกใหญ่มาก นี่จ้ะ ตัดขาไปคร่าวๆนะจ๊ะให้พี่น้องโอ้ยหมูแรกของปีเลยน้องอิ๋วได้เก็บ นี่อยู่ใต้ใบไม้นะจ๊ะ ดอกสวยมากพี่ฟิล์ม
โอ้
โอ้
ขาไง
สะโอนแต่ขาเพื่อนนี่แหละอวบทุกดอก หนึ่งดอก นี่จ้ะผลงานของไม้เมื่อกี้นี่ นี่ไม้ใหม่เมื่อกี้นี่เพิ่นมีบุกี่ต้นเด้อจ้ะต้นยูคาก็เลยบ่หลายปานใดก็เลยพาพี่น้องมาย่างมาเบิ่งอีกไม้นึง นี่พอได้เก็บอยู่จ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งไม้โอ้คลิปนี้พาไปหลายไม้ครับ
<laughs>
แต่ไม่รู้ว่าสิได้หลายปานใดนะจ๊ะพี่น้องเหมือนเห็ดเพิ่งเพิ่งเริ่มออก โอ้นี่ดอกน้อยอยู่เลยพี่ฟิล์ม ไม่อยากเอาเพิ่นไว้นู่นดอกน้อยๆ เขี่ยหาใต้ใบไม้พุ่นจ้ะ เจอสองดอก เพื่อนมาเอาก่อนละจ้ะพี่น้องมองนี่ เพื่อนตัดขาไว้นี่จ้ะ อาดผมมีพี่น้องพุ่นนะ เห็ดไปสั่งไปเกิดในอันนั้นในหู
อือฮึ
เห็ดอยู่ในถ้ำพุ่นน่ะ
<chuckles> เห็ดถ้ำ
เห็ดถ้ำเต็มเลย
ป๊าด
เรียงแถวอยู่ข้างในพุ่นจ้ะ เห็ดถ้ำโอ้ยน้อ พุ่นจ้ะ สองดอกข้างนอก สองดอก เอามีดเขี่ยออกมาทีละดอก <laughs> เสียมก็บ่ได้พกมานะจ๊ะ
นี่ครับ
เออ
นี่
เขี่ยออกมาทีละดอกเอาไปเฟี้ยวออกมา
มา เบิดแล้วนะครับ
อ่ะ อยู่เอาเอง <laughs> มาจ้ะ นี่ เห็ดเกิดในถ้ำ
<chuckles>
ยอด
โอ้ดอกใหญ่อยู่เด้เนาะ
ดอกบากใหญ่จ้ะ เหมือนจะเป็นหูหนูเนาะพี่ฟิล์มนะ
ครับ
หูหนูจ้ะพี่น้อง อ้ายหล่น ใส่ตะกร้าก่อน ขาบากใหญ่ นี่ ป๊าดมาเจอหมูนี่ป๊า
เฮ้ยน้องอิ๋วโอ
ด้ ป๊าดพี่ฟิล์มเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เป็นกลุ่มเลย
โอ้โห ป๊าด
เป็นกลุ่มเลย
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
โอ้เยอะมาก ข้างในมีอีก
โอ
อื้ มเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
สะออนเด้หมูนี่กดไลค์กดแชร์จ้า ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง น้องอิ๋วมือสั่นเจอแบบนี้กับมือไม่สั่นจ้า
<chuckles>
ขึ้นฮอดแม่ติ๊กดิ
ยิ้มแค้วแห้งเลยเนาะ
ขึ้นฮอดแม่ติ๊กดิ
เออ
หมูนี่อันนี้เป็นไม้ลับที่มาเคยมากับแม่ติ๊กเด้อจ้ะไม้นี่
โอ้
แต่ไม้ไม้แรกเมื่อกี้นี่ น้องอิ๋วบ่แน่ใจ <laughs> น้องอิ๋วไปเจอมานี่
อืม
อันนี้ไม้ลับกับแม่ติ๊กเด้อนี่ค่ะ คือทอดเลยเห็นไหม มือไม่สั่นมือไม่สั่นดอกงามคัก อันลายบ่ปานใดแต่ดอกงามคักว้า
โอ้ อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ
โอ้ มือไม่สั่นเลยจ้า
เจอแบบนี้ก็ยิ้มแขวแห้งกันเบิดแล้วครับ
เจอแบบนี้น้องอิ๋ว <laughs> มือสั่น
ว้าว เออ สะออนขาเพิ่นเนาะ
นี่จ้ะผลงานของเราเมื่อกี้นี้โอ้ยโทรศัพท์น้องอิ๋วเพิ่นตัดจ้ะให้พี่น้องทำว่าสิเหลืออยู่สองสามดอกเมื่อกี้นี้ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนพี่น้องเบิ่งโทรศัพท์ตัดเบิดไปเลย <laughs> อยู่ดีๆก็เสียไปพี่น้องไปพาพี่น้องย่างหาอีกจ้ะพี่ฟิล์มโอ้โหป๊าดขาสะออนคักป๊าดบักใหญ่นี่จ้ะเจอเพิ่มอีกแล้วจ้าสักดอกโอ้สามดอก
ให้น้องอิ๋วทำไมบัง
โอ้โอ้แป๊บนึง
อย่าบังอย่าบัง
โอ้
ขาบักใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว งัดขึ้นมาก่อนป๊าดนี่พี่น้องขาใหญ่คักโอ้ยคนเก็บกับมือไม่สั่นคือกันเด้อจ้ะ <laughs> ป๊าดดอกนี่สะออนคักจ้ะหนึ่งดอกโอ้แล้วดอกพอกินได้เราก็เอาเลยได้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีคนมาหาอยู่เรื่อยๆอันน้อยๆแห้งๆเขาจะเอาไว้เนาะพี่พี่ข้างบนพี่จ้ะอันใดน้อยๆแห้งๆเราก็จังเอาเพิ่นไว้จ้ะเพิ่นเอาไว้บ่ได้อีหลี <laughs> อยู่ข้างถนนเลยจ้าสองดอกอยู่ในกอไผ่พอได้เจ็บ พอได้เก็บอยู่จ้ะ
<laughs> ว้าว
เพื่อนมาเก็บก่อนแล้วต้องอีหวามาแล้วรอบนึงแบบนี้เห็นเพื่อนจอดรถอยู่จ้ะก็เลยว่าเลยกับเออเลยไปป้าพี่พี่
ฮะ มีบ่
มีมีมีเห็นเพื่อนรถเพื่อนจอดอยู่พากันหาคนหาเต็มเบิดน้องอิ๋วก็เลยเลยไปตอนนี้แล้วเออเผื่อเพื่อนเก็บบ่หมดมาเบิ่งดีกว่าก็พอได้เก็บจ้ะนี่โอ้โหสะออนขาเพื่อนเนาะ
ฮะไง
ขาใหญ่คักดอกยังน้อยๆอยู่เลยตะมุตะมิปิดไว้ก่อนจ้ะ โอ้ สะออนอยู่อย่างเดียวเลย
ขาเพิ่น
ขา ขายาวอวบบักคัก ชุดแรกของปีนะจ๊ะ ดอกกระสีอวบเป็นธรรมดา ป้าด น้ำตะกร้า ป้าดอกนี้ อ้วนตะโปะคัก โอ้โห
โอ้โฮ
อ้วนมาก นี่ อ๋อ ดอกนี้สวยมาก โอ้ย ดอกอ้วน ดอกอ้วน ดอกอวบบักคัก หัวหลุดแล้ว น้องน้อย เมื่อกี้น้องอิ๋วเห็นอีก โอ้โห
อ๋อ นี่เด้
โอ้
นี่เด้ เกือบไปแล้ว
ดอกใหญ่ เกือบไม่ได้กลับบ้านนำกันอ๋อ ดอกใหญ่มาก เต็มมือเลย มาดูผลงานของเรากันจ้า นี่โอ้ยได้หลายบักคักเลยพ่อพี่น้องดีใจคัก <laughs> หมู่แรกของปีนะจ๊ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องไปสองหมายเลยเด้อสิบอกให้อันหมายแรกค่ะเป็นเอ่อหมายที่น้องอิ๋วก็บ่เคยไปเหมือนกันเห็นต้นอิ๋วก็เลยลองแวะเบิ่งจ้ะก็พอได้เก็บเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับ
แต่หมายนี้ค่ะก็คือหมายลับกับแม่ติ๊กถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนจำได้เนาะแต่ก็หมายลับ
<chuckles>
<laughs> หมายลับที่บ่ลับแล้วหนึ่ง <laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ้าน้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
<chuckles> สวัสดีครับ